ทุกข์
หนี้ทรัพย์ จร อำนาจ
ครับ
โดยปกติเนี่ย คนวันอาทิตย์เนี่ย ที่มักจะเป็นหนี้ แต่ว่าบางทีไปเดือนช่วยได้ปีช่วยได้
ครับ
<coughs> มันจะไป ลานกันไปในลักษณะแบบ เนี่ยหนี้ ทรัพย์ จรอำนาจจรก็หมายถึงว่า ต้อง อะไรนะเนี่ย มันอยู่ในหลักกรรมนั่นแหละ
หมู่อะไร
อริยสัจสี่มันก็อยู่ในหลักกรรม
ครับ
แต่ว่ากรรมมันมี
ถ้ากรรมดีกรรมไม่ดี
ใช่ ทุกข์ สมุทัย ทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรค ไอ้คำว่าทุกข์เนี่ยมันเกิดจากอะไร มันถ้าไม่มีทุกข์แล้ว กรรมก็ไม่เกิดถ้าไม่มีกรรมทุกข์ก็ไม่เกิด แล้วอะไรล่ะที่เป็นฐานน่ะ สมุทัยเนี่ยเป็นตัวต้นเรื่องเลยฮะ ถ้าทำลายสมุทัยหมดเนี่ย ตัวนี้มันจะ ไม่กลับมาเกิด ถึงเกิดอยู่ก็ระงับได้ มันเข้าในหลักอริยสัจสี่ นิโรธเนี่ย เป็นตัวดับ มรรค เป็นหนทางของความดับ ถ้าเราเข้าใจหลักธรรมะตรงนี้แล้ว ก็ประคองชีวิตของเรา
ประจวบก็หมู่สี่ใช่ไหม
ถามว่าทุกข์เกิดจากอะไร คนเราเนี่ยเกิดอยู่ในกองทุกข์ทั้งนั้น ทุกข์ ในสภาวะ หมายถึงว่าทุกข์ประจำสังขาร เกิดแก่เจ็บตาย เนี่ย ทุกข์อยู่ในสภาวะ ปกิณกะทุกข์ คือทุกข์จรหมายถึงว่าทุกข์ ตัวเองเราทุกข์ทั่วไป ในวงจร จะเป็นนักธุรกิจการค้าอะไรก็แล้วแต่ละ เป็นทุกข์ที่มีประโยชน์ ว่าทุกข์ในธุรกิจนะ บริหารเพื่อให้งานมันเดินให้ทรัพย์เข้ามา แล้วจับจ่ายใช้สอยคล่องตัว เนี่ย
นายประจวบคนึงคิดใช่ไหม
ถ้าหมดทุกข์เนี่ยก็คือพระอรหันต์
มาเมื่อไหร่
มาทำเลย
มาเมื่อเมื่อวันก่อน
มาทำ อย่างตัวเราเนี่ยมีทุกข์ทั้งนั้นเลย
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ วันที่ 18 27 27 15
ทุกข์มากทุกข์น้อย ประจำตัว ถามว่าหน้าที่ของทุกข์น่ะมีอะไรบ้างเนี่ยมันต้องรู้นี้นะ สายอาชีพ มันต้องรู้นี่
นะ ทีนี้ ได้นะ
อย่าให้มันเกิน <laughs> เกินไปให้โทษ <laughs> หนูรู้นะที่พูดเนี่ยรู้นะใช่ไหมน้อง แล้วค่อยๆประคอง ต้องค่อยๆทุกตัวนี้เห็นตัวไม่ใช่ว่าไม่เห็นหรอก
เมื่อวาน
มันเป็นรูปธรรม แต่ว่าทุกตัวนี้มันเกิดจากนามธรรมที่ผสมกับรูปธรรม คนเรามีวิญญาณ มีสังขาร ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตัววิญญาณเนี่ยตัวสำคัญ ถ้าตัววิญญาณตัวนี้เราทำให้มีวิชาความรู้ สติมีทั้งตัวปัญญามีทั้งหลักการแล้วก็ มันก็ไปได้ นะ บางทีรู้ไม่มีหลักการ ไม่ แก้ ถ้ารู้อยู่ในหลักการแล้วก็แก้ทุกข์ เพราะมีเหตุมีที่มาจากตรงนี้ เป็นที่รัก การแก้ไขชีวิต ประจำวัน แก้ไขในโครงการแก้ไขใน นโยบายอะไรต่ออะไร ที่ฉันพูดในตัวทุกข์ตัวมีทุกข์เนี่ย มีทุกข์หลายอย่าง <laughs> แต่ว่ามันก็เรียกว่าเราก็พอจะ แสวงหา พอกำจัดตรงนี้ได้ เนี่ยทุกข์ที่เป็น ที่ชื่อเขาเราสาม เราจะหาวิธีไงถึงจะได้เงินมาแก้ตัวทุกข์ตรงนี้ให้หมดไป และให้เป็นสมบัติของพุทธศาสนา และต่อไปเนี่ยคิดว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ามีชีวิตอยู่มีกำลังอยู่
เขาไม่มองสมบัติ
ยังไม่หลงไม่ลืม ยังสามารถบริหารได้ก็คิดว่าอยากจะ
เอาคุยเมื่อวานเนี่ยทุกอยู่เขายังรับเราเลย
ตั้ง ใจนะ ถ้าทำได้ถ้าทำไม่ได้ไม่ทำ
นะ
ใช้คนอื่นไม่ได้ก็เพราะว่าเขาไม่เข้าใจ อาจจะบริหารไม่เหมือนเราเดี๋ยวจะผิดพลาด
เขาไม่ใช่
ในขณะที่เราจะทำก่อนที่จะทำเนี่ย ต้องมีเงินหมุนถึง500 ล้าน ถึงจะทำได้ ถ้าไม่มีถึง500 ล้านจะทำไม่ได้ ต้องหาให้ได้เป็นกองทุนไว้ก่อน ตัวเนี้ย
ไม่มีปัจจัยก็ทำได้
ต้องมีทุนหมุนเวียน ทำไมถึงต้องว่าอย่างนี้ล่ะ ถามว่า สถานที่ก่อสร้าง แล้วบุคลากร
ครับ
ยา
ครับ
มันต้องมาประกอบกันตรงนี้
ครับ
ตัวนี้ตัวเงินทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่ไม่ตัวเงินนะบางทีทำแล้วเจ๊ง บุคลากรไม่สมบูรณ์ คนก็ไม่สมบูรณ์ เครื่องมือก็ไม่สมบูรณ์ยาก็ไม่สมบูรณ์ นะ
อันนี้ก็กว้างขวางดีว่าอำเภอจังหวัดอำเภอท่าเรือที่มันแคบ นี่ขนาดไร่นี่ถือว่าใหญ่
แต่ว่าไม่ได้การบริหาร จะทำเป็นแบบ อะไรเขาเรียกอะไรนะ
อะไรผู้สูงอายุ
เฉพาะทางเฉพาะทาง
เฉพาะ
อ๋อเฉพาะทาง
หนึ่งเฉพาะทาง สองเฉพาะ ว่า บริหารเอง
ครับ
การบริหารเอง แบบเดียวก็ไอ้เขาตั้งโรงพยาบาลเอกชนนั่น
มันมีที่นะ
พอพวกนี้ถ้ามีครบแล้วเนี่ยการหมุนเวียนเนี่ยเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ ถ้ามันขาดแล้วก็เอาตัวที่กองทุนเนี่ยไปช่วย นี่มีต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
ถ้าไม่มีตัวนี้เราก็อยู่ ทุกนอนหัวปวดหัวนอน อยู่เลย
ได้พ่อที่จะนำภาคทัพภาคกลางเนี่ยไม่มีใครมีองค์ไหนแล้ว บารมีท่านเยอะเดี๋ยวก็มาอีก
มันก็ยังไม่
สำเร็จทุกอย่างสมปรารถนาก็
บุญและวาสนาตัวนี้ ไม่มีมาสนับสนุนเนี่ย เฉพาะตัวเนี่ย บางครั้งก็ไปรอดบางครั้งไปไม่รอดเอ้าการหมุนเวียนก็โลกก็มันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ ไม่แน่ใช่ไหม
22ก็เป็นงวดสุดท้ายแล้วเหลือ720,000 จะ10
ที่เรามองไม่เห็น แล้วการสนองของอดีตเก่ากับปัจจุบันเนี่ยบางครั้งก็ไม่สอดคล้อง
บางทีก็ยังไม่รู้
เอา
เสียเวลาไป
ยังไม่รู้จะไปยังไงเลย
บางทีเสียเวลาไป
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกรรมเก่ามาช่วย กรรมเก่ามาช่วย เราจะมองเห็นเลยจะทำอะไรชีวิตของตัวเอง แล้วหนุนอยู่เรื่อย มีอยู่เรื่อยไม่ขาดสาย อินเดีย ทั้งดวงอุปถัมภ์ ทั้งกรรมเก่าที่ไปหนุน แล้วตัวเองก็มีความจริงใจที่จะไปบริหารอะไรต่างมันก็ไปอย่างนี้ไปโลก อย่างนี้ไปโลก แต่บุญกรรมยังไม่สับ เอาเครื่องมือใหม่เนี่ยถ้าเรามีกองทุนอยู่ของเราอยู่เนี่ยเราไม่กลัว สำคัญกองทุนที่มีอยู่มันก็ต้องบริหาร
ใจ ตั้งใจอุตสาหะหลวงพ่อ ก็แล้วแต่บุญวาสนาทำได้ขนาดนี้ก็บุญแล้ว
คำว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ คนที่จะแก้ทุกข์พ้นทุกข์ได้ ต้องอาศัยความเพียร
ความเพียร
ตอนนี้อายุการของเราเนี่ยกับความเพียรที่เราจะ สูสีกันไปหรือเปล่า บางทีก็ขาดตอน อ้าวแต่มา
ครับ
บางทีขาดตอน
ครับ
ไม่ประสานให้ ประสานเท่าไรก็ไม่ติด
ใช่
ใช่ไหม
ผมเครียดมา16 ปีหลวงพ่อทำมาหนักมาก11 ปี
สาธุนะ
แล้วลูก